สวัสดีครับตอนถ้าเกิดเราลงไปหกคลิปแล้วนะครับ เออช่วงนี้วันนี้เรามาถ่ายวันเดียวนะ คลิปที่แล้วอ่ะเออ คลิปที่แล้วตอนเล่นตำรวจจับโจรอ่ะนั่นแหละที่คลิปชื่อว่าเล่นกันอ่ะนั่นแหละเออเราเล่นไปแล้วอ่ะเออแต่พ่อผมใจร้ายถ่ายหมดแล้วอ่ะเออโอ้โหแล้วไอเนี่ยจนผมได้มาถ่ายวันเนี้ยโอ้โหห้องนี่แบบ แคบมากเลย นี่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 ผมอันนี้มาเลยมารีวิวนะนี่ โยดาก่อนเลยนะให้เห็นโยดามั่งนี่นี่นี่ นี่ เห็นยังเห็นยัง เห็นยังตัวที่ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะครับต่อไปตัวนี้ชื่อว่าสตอมการ์ดนะสตอมการ์ด นี่ครับสตอมการ์ดท่าข้าดูดิ เออใครเคยเป็นแฟน Star Wars ก็เยี่ยมยอดนะจะรู้จักตัวนี้ถามหน่อยทำไมโยดามันไม่ใกล้แล้วมันเนี่ย Stormtrooper มันใกล้ฮะถามหน่อย เออดอกไป ตัวร้ายเหมือนกันนะครับ เออ ดู ดูดูเสร็จ นะ เออนี่ เออตอนนี้มีแค่ห้าตัวนะครับ ต่อไปชิวี่ ชิวี่ไม่ธรรมดานะ เห็นข้างหลังไหม ซี พี โอ นะครับ ซี พี โอ ซี พี โอ แล้วนี่ครับ ได้ แค่นี้แหละครับผมแต่ผมจะไม่ตั้งชื่อคลิปนะครับผมจะ ถ่ายนะช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะเจอปืนครับ